ป.ป.ช.พบเรื่องร้องเรียนทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้นทำให้ขณะนี้ได้เซ็น MOU ร่วมกันกับกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะขจัดทุจริตในระดับท้องถิ่น มติคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้ลงโทษผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบปี 2558 เพิ่มมากขึ้น ส่อแสดงว่าการทุจริตในระดับหมู่บ้านและตำบลไม่ลดลง
สถานการณ์การคอร์รัปชันณเวลานี้เนี่ย มันต้องยอมรับนิดหนึ่งว่าประเทศไทยของเราเนี่ยไอ้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานนะครับที่พยายามที่จะแก้ไขกันมาโดยลำดับ นะครับ ถ้าเราเห็นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการคอร์รัปชันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ นะครับเช่นกรณีฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยไปเรียกรับเงินนะครับค่าเรียกค่าอำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆบังหลวงก็เอาทรัพย์สินของทางราชการเนี่ยไปใช้ประโยชน์แต่ตอนหลังมาเนี่ยมันเริ่มที่จะมีงบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะอปท.หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่เขามีงบในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยค่อนข้างเยอะก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยมีการทุจริตในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะเป็นในลักษณะที่ไม่มากนัก นะครับเป็นหลักแสนหลักล้านแต่ต่อมาเนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเราจะเห็นได้เลยว่าเรามีการทุจริตที่เราเรียกว่าทุจริตเชิงนโยบาย
ป.ป.ช. จะเฝ้าระวังไม่ให้มีการทุจริตในโครงการตำบลละ 5 ล้าน โดยป.ป.ช. จะใช้ศักยภาพป.ป.ช.จังหวัดติดตามตรวจสอบและสังเกตการให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการและถ้าพบการทุจริตจะดำเนินการลงโทษอย่างเด็ดขาด
เราทำ MOU กับกระทรวงมหาดไทยเรา conference ไปกับกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดแล้วว่าไอ้โครงการอย่างที่ท่านยกตัวอย่างไอ้ตำบลละ5 ล้านเนี่ยเราถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะต้องให้สู่การปฏิบัติที่แท้จริงนั่นคือกระจายรายได้ไปอย่างชุมชนให้มันเกิดการจ้างงานให้มันเกิดการใช้จ่ายในระบบของเศรษฐกิจเพื่อให้ประเทศชาติเนี่ยมันมีการพัฒนาในเรื่องเศรษฐกิจที่ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยเราเองนะครับเราก็ค่อนข้างตระหนักป.ป.ช.เองมหาดไทยเองแม้แต่สอตช.ซึ่งเป็นหน่วยงานเนี่ยเราก็คุยกันตลอดเวลาเราจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้พวกนี้ เข้ามาเกิดการทุจริตคอร์รัปชันจะมีเงินทอนมีส่วนแบ่งมีการจัดสรรว่าบริษัทนั้นจงได้งานตรงนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้ามันได้งานโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเราไม่ได้ว่าอะไรกันคุณต้องเข้ามาแข่งขันโดยเป็นธรรม คุณต้องทำงานโดยเป็นธรรมตรวจรับงานที่ถูกต้องตามเงื่อนไขใน TOR อย่างเนี้ยมันจะได้ประโยชน์นะครับป.ป.ช.เองเนี่ยก็มีนโยบายอยู่แล้วหนึ่งต้องให้ความรู้ประชาชนในการที่จะเข้าไปสอดส่องสองมีการตรวจติดตามสุ่มตรวจ นะครับในเชิงรุกของป.ป.ช.นี่จะสุ่มตรวจโครงการที่เราเห็นว่ามันอาจจะมีข้อมูลที่ไม่ชอบมาพากลหรือมีข้อมูลที่ได้รับการจากการร้องมาจากประชาชนครับ